ขับรถอยู่ตามปกติเลยพี่โจ
ครับ
จู่ๆมีมอเตอร์ไซค์ขี่สวนมาแล้วก็ปาก้อนหินเข้ามาแล้วมันทะลุกระจกนะฮะมาตกอยู่ที่หน้าตัวของคนขับเลยสภาพตัวรถเป็นแบบนี้คุณผู้ชมสังเกตดูนี่มุมฝั่งคนขับเลยนะฮะเป็นรูโบแบบนี้เลยนะครับ
โอ้ย โอ้ โห ครับ
แสดงว่าหินต้องทะลุเข้าไป
อืม
แล้วคนเจ็บล่ะเป็นยังไงบ้างเลือดอาบหน้าเลยคุณผู้ชมครับเธออายุ35ปีเป็นผู้หญิงนะฮะด้วยความเคารพเราต้องเบลอนะแต่ก็ยังเห็นอยู่แหละว่ามันมีสีแดงที่เสื้อนั่นคือเลือดนะ
โอ้ ครับ
ไม่ใช่ลายเสื้อนะคุณผู้ชมเธอบอกกำลังขับรถอยู่ตรงบริเวณถนนโพทองแสวงหาที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะครับ
ครับ
หลังจากที่ได้รับแจ้งกู้ชีพกู้ภัยก็มาช่วยปฐมพยาบาลเธอเธอชื่อว่าคุณนันทิยาครับเป็นชาวสิงห์บุรี
อืม
ที่เห็นเลือดไหลออกมาเยอะเพราะว่าที่คิ้วแล้วก็ตรงจมูกเนี่ยมันแตกเลือดมันก็เลยไหลอาบหน้าอาบตัวแบบนี้เลยนะครับ
ครับ เนี่ยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลคุณผู้ชมทีนี้เจ้าตัวคุณนันทิยาคนขับคนเจ็บอะเนาะเธอบอกว่าเธอมาจากอยุธยาขับรถมากับน้องสาวครับจะกลับบ้านแถวหัวสะแกปรากฏระหว่างทางเนี่ยเห็นมอเตอร์ไซค์สีแดงคันหนึ่งนี่แหละแต่จำทะเบียนไม่ได้อะคนขับเป็นผู้ชายรูปร่างผอมสูงขี่มอเตอร์ไซค์มามือหนึ่งจับแฮนด์มือหนึ่งขว้างก้อนหินใส่หน้ากระจกรถแล้วก้อนหินก็ทะลุเข้ามาทำให้เธอบาดเจ็บเธอก็บอกนะว่าเธอขับของเธอมาดีๆไม่ได้มีปัญหากับใครทั้งสิ้นมาถึงจุดนี้จู่ๆโดนปาหินใส่ซะอย่างนั้นนะครับ
คือกู้ภัยบอกเลยนะครับน่าจะเกิดจากความคึกคะนองของวัยรุ่นที่ออกมาอาละวาดก็วอนให้ตำรวจนะช่วยติดตามจับตัวมาให้ได้ตอนนี้ตำรวจบอกว่าเร่งสืบหาตัวผู้ต้องสงสัยอยู่เบาะแสที่มีจากคุณนันทิยาก็คือขี่มอเตอร์ไซค์สีแดง
ครับ ครับ
ล่าสุดคุณผู้ชมครับตำรวจโพทองครับบอกว่าไปเจอผู้เสียหายอีกหนึ่งรายครับโดนเหมือนกันเลยก็คือมีมอเตอร์ไซค์ขี่สวนแล้วก็ปาก้อนหินใส่แต่ว่าเคสนี้เขาบอกว่ามอเตอร์ไซค์ที่ใช้ในการก่อเหตุเนี่ยเป็น Honda สีดำ
ครับ
นี่คนละสีนะฮะไม่แน่ใจว่าแก๊งเดียวกันไหมทางผู้กำกับสภ.โพทองบอกแบบนี้นะครับเป็นชายวัยรุ่น นี่ได้ภาพนี้มาชายวัยรุ่นใส่หมวกไหมพรมปิดบังใบหน้าแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์สีดำนะครับไม่ทราบป้ายทะเบียนขับขี่สวนทางมาแล้วก็ปาก้อนหินใส่
อืม
ลักษณะการก่อเหตุเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ
ครับ
เคสนี้เป็นชาวสิงห์บุรีชื่อว่า คุณพยับนะฮะ แล้วเห็นบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้จุดที่เกิดเหตุมันใกล้กับจุดของคุณนันทิยาเลย
อ้าว
ใกล้กันด้วยนะครับแต่มอเตอร์ไซค์ที่ใช้ในการก่อเหตุเนี่ยมันคนละคันกัน
อืม
ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นแก๊งเดียวกันกลุ่มคนเดียวกันไหมหรือว่าคนเดียวกันหรือไม่ก็มีเบาะแสแล้วไปไล่ดูภาพวงจรปิดผมว่าไม่น่าจะยาก
ครับ เนาะต้องตามจับเพราะว่านี่มันก็คือความไม่ปลอดภัยของคนใช้เส้นทางยิ่งเป็นมอเตอร์ไซค์แบบนี้คุณผู้ชมครับไม่เหมือนกับคนในรถยนต์รถยนต์ยังเจ็บขนาดนั้นเลยอ่ะมอเตอร์ไซค์น่าจะเจ็บกว่าแต่นั่นแหละครับไม่ว่าใครก็เจ็บทั้งนั้นคุณผู้ชม
ครับ
วันดีสนุก
วันดีสนุกฟรี
ฟรีดีทุกวัน
ดีทุกวัน
วันดี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้